กันตรงที่ไม่รวยนี่แหละค่ะพี่วี ไปถังลุกเดี๋ยวให้ถังเดินอีกสักรอบทุกคน
ท่าน
ว่าใส่ให้หัดเดินเอาเดินสักรอบค่ะลูกค่ะ ก่อนลงไว้เดินสักรอบลุก
ท่าน
ลุกค่ะลุกลุกได้ไหมทุกคนเอามาลุกกันลุกได้ไหม
มีบทบาทในการ
ใช่ค่ะใช่ไหม ลุกค่ะลุกลุกลุก
พัฒนาวัด
ลุกลุกเร็วลุกลุกค่ะลุกค่ะ
ท่าคำหอม
ลุกลุกถังลุก
เพื่อให้เป็น
ลุก ลุกดูสิกล้าลุกไหมทุกคนลุก
สถานที่ ที่เหมาะสมกับการ
ลุก ถังลุกเร็วลุกลุกค่ะลุกลุก
ปฏิบัติธรรม
ลุก ไม่กล้าลุกเอางานเข้าแล้วทุกคนไม่กล้าลุกน้องไม่กล้าลุกอ่ะทีเนี้ยลุกแล้ว
โอนเงิน และคนร่วม
ลุก
ทำบุญเพื่อ
ลุกค่ะ
สมทบทุน
ลุก ลุก
การเผยแผ่
ลุกค่ะ
เสียงธรรม
ลุกค่ะ ไม่กล้าลุก
วัดท่าคำ
ลุกค่ะ ลุก ตายแล้วทุกคน ไม่กล้าลุกเดินให้ดูหน่อยลุงถังหน่ะพี่วีบอกเดินดูหน่อยลุกเร็วลุก ลุกค่ะ เอางานเข้า ไม่กล้าลุก
สแกน
ไม่ลุกเลย
เงินเข้าบัญชี วัดโดยตรง
งานเข้าแล้วต้องเอาของกินมาล่อ
สามารถ
ต้องเอาของกินมาล่อ
ได้ที่ ไม่ต้องเก็บ เอกสาร ใบอนุโมทนา
ลุงถังไม่กล้าลุกเลยพี่
และลด หย่อนภาษี ได้
US
ทันที หรือท่าน บุ อ่านนี้
อ่ะลุก
หรือท่านสามารถโอนเงิน
ของกินมาแล้ว ถ้าเรื่องกินน่ะมันเรื่องใหญ่ทุกคน
ร่ว
เรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะ
มบุญ ได้ที่เลขที่บัญชี
ลุกค่ะลุก ลุกเร็ว
ชื่อบัญชี
ลุก
วัดท่าคำ
ลุกค่ะ คงไม่มั่นใจอุ้งเท้า
พร้อมมือโอนเงินเข้า
จะกลัวลื่นใช่ไหมคะพี่
บัญชี
ลุงลุก
ข้อมูลการโอน
ลุกกลัว ลุงกลัวล้ม อ่ะเดินอ่ะลุกค่ะมาเร็วลุกลุกค่ะเร็วลุก
จะไม่ได้รับการ ลดหย่อนภาษี
ลุก ลุกเร็ว เฮ้ยอย่าทำเป็นหมาหมดอะไรตายอย่างนั้นสิลูกลุกเร็วลุกลุกค่ะลุกค่ะ
รายละเอียดเพิ่มเติม
ลุกค่ะ ลุกค่ะเร็ว แม่กินดูอร่อยมากเลยลุก ไม่กล้าลุกจริงทุกคนลุกค่ะ ลุกเร็ว
ความคิดเห็น
อ่ะ แม่วางตรงนี้
เสียงธรรม
เริ่มมากินเอง
วัดท่า
เอาเร็วลุกลุกมากินลุก ลุกโอ้ย ลุกเร็วลุก ลุกค่ะ ทุกคนดูสิเขาจะกล้าลุกไหม อ้าวมีปัญหาแล้วทุกคนฝึกเดินเดินคล่องแล้วแต่นี่มีปัญหาแล้ว นอนแล้วลุกไม่ได้แล้วทีเนี้ยไม่กล้าลุกค่ะทุกคน ฝึกเดินแล้วอุ๊ยฝึกเดินแล้วต้องมาฝึกลุกอีกไหมเนี่ย
ครู
อ่ะลุกค่ะลุกค่ะเร็วลุกลุก
ครูวิ
อ่ะไม่ให้สองอันเลยไม่ให้สองอันเลยนะครับอ่ะตรงนี้ด้วยอ่ะเร็ว
สา
ลุก
พระครู
ลุกค่ะ ลุกเร็วลุกโอ้ยทุกคน
วิชา
ลุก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 เร็วลุก
ส
พี่ <laughs> หัวเราะเลยลุกค่ะมาเร็วเอาหนึ่งสองสาม เอาหนึ่งสองลุกเร็วเร็วเร็วมาเร็วเอาหนึ่งสองลุกลุกสิ
พระครู
ลุกสิลุก
วิสา
ลุก โอ้ยทุกคน
ยนะธรรม
ลุกเร็ว เอาเร็วลุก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 
ห โล
เอาลุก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 
อาจารย์เล็ก
เอาลุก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  งานเข้าแล้วทุกคน เจ็บเล็บไหมน้อเลยไม่ค่ะพี่
เอาไปที่
เล็บเขาไม่ยาว
สุวรรณ จันโท
พอดีพอดีเนี่ยมันยังเหลือ
เจ้าอาวาส
พื้นที่เนี่ยมันยังเหลือพื้นที่ เล็บไม่โดนเล็บไม่โดนเพราะว่าเนี่ยยังเหลือพื้นที่ ยังเหลือพื้นที่ของรองเท้า <laughs> แต่อย่างที่บอกมันน่าจะไม่มีความมั่นใจทุกคน <laughs> น่าจะไม่มีความมั่นใจ แต่เล็บอะ ไม่โดนเล็บไม่โดนเล็บไม่โดนเนี่ยยังบีบได้ยังอะไรได้ไม่คับไม่คับ ไม่คับเนี่ยบีบไม่โดนเล็บเลยไม่คับ <laughs> แต่น่าจะขาดความมั่นใจ น่าจะขาดความมั่นใจ <laughs> ไม่กล้าลุกได้แล้วทุกคนเขาจะลุกไหมเนี่ย น่าจะขาดความมั่นใจค่ะ อ่ะเร็วเร็วเร็วนี่กินนมนะเดี๋ยวมดมากินนะเนี่ยเดี๋ยวมดขึ้นบ้านนะเร็วเร็วค่ะไม่ลุกจริงๆด้วยทุกคนถอนหายใจด้วยทุกคน <laughs> เอาน้องรวยมา เอาให้รวยกินนะอย่างนั้นนะรวยรวยรวยแล้วแม่ให้รวยกินนะหนูไม่กินแม่ให้รวยกินนะ ให้รวยกินนะให้รวยกินไหมเร็วรวยมาแล้วนี่ขนมนี่รวยจะมากินของหนูแล้วนี่แล้วนี่ นี่ ตุ้ม เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ค่ะ
เห็นแล้ว ตอนนี้กำลังชั่งใจอยู่ทุกคนกำลังชั่งใจ
สนิท
เอาออกใกล้